สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่139สุดแต่บุญวาสนาของเจ้าแล้ว มองเรือใหญ่เวทกิ้งก่าทะเลข้างหน้าลำนี้จิตใจสวีชิงเกิดคลื่นซัดโถม เขาเคยเห็นกิ้งก่าทะเลระดับสร้างฐาน และเพราะเคยเห็น ดังนั้นตอนนี้หลังจากที่เขาเห็นเรือใหญ่เวทของตนถูกจางซานหลอมเป็นรูปร่างเหมือนกิ้งก่าทะเลและรับรู้จากประสาทสัมผัสแล้วเรือใหญ่เวทของตนกับกิ้งก่าทะเลของจริงแม้จะมีความแตกต่างอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ทางด้านกลิ่นอายแทบจะไม่แตกต่างกันเลย ตัวเรือ50จั้งขาที่มีกรงเล็บคมกริบสี่ข้างและยังมีหัวที่สมจริงมีชีวิตชีวาอีกทั้งหางที่ยังกำลังส่ายไปมาเบาๆสิ่งเหล่านี้เหมือนกับกิ้งก่าทะเลทุกประการ ที่ไม่เหมือนกันคือมีปีกเนื้อเพิ่มขึ้นมา ปีกเนื้อนั่นใหญ่มากสวีชิงกันด้วยสายตาหากมันกางออกอย่างน้อยๆก็กว้างเท่ากับตัวเรือสามารถจินตนาการเมื่อกางสยายจะต้องเกิดเป็นพายุลมกรดอย่างแน่นอน ส่วนตำแหน่งในตัวเรือซึ่งก็คือหลังของกิ้งก่าตัวนี้นั่นคือหอเล็ก3ชั้นนั่นดูแล้วไม่ได้งดงามวิจิตรอะไรแต่กลับให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทาน เรือเวทของยอดเขาที่7แบ่งเป็นเรือเล็กเรือใหญ่เรือศึกและเรือกล4ประเภทเรือของเจ้าลำนี้ยกระดับถึงเรือใหญ่เวทแล้วโดยสมบูรณ์ถึงขั้นที่3แล้วแต่เนื่องจากคราบกิ้งก่าคุณสมบัติเวทและเลือดเนื้อจะวีอิง ดังนั้นพลังบางส่วนเหนือกว่าที่แสดงออกมาให้เห็นภายนอก จางซานอยู่ข้างๆกว่าสายตามองท่าทางตื่นตะลึงของสวีชิงในใจรู้สึกเบิกบานเป็นอย่างยิ่งเชิดหน้าขึ้นอย่างได้ใจมองผลงานชิ้นเอกที่อยู่ข้างหน้าพลางเอ่ยขึ้น จุดที่แยกคือส่วนกระดูกงูกับวัสดุบางอย่างของตัวเรือแล้วก็แหล่งกำเนิดพลังหลักเลือดเนื้อจวีอิงแม้จะล้ำค่าแต่นายกองให้มากน้อยมากๆอีกทั้งคุณสมบัติเทพในนั้นยังไร้หลักฐานดังนั้นข้าคิดว่าหากเจ้าสามารถหาหัวใจของสิ่งมีชีวิตประเภทเทพมาได้เรือเวทลำนี้จะมีมูลค่าสูงยิ่งขึ้น แต่ว่าวัตถุดิบของเรือเวทระดับสร้างฐานราคาสูงกว่าระดับรวมปราณมากๆอีกทั้งชิ้นส่วนที่เรือเวทต้องใช้ก็ซับซ้อนกว่าโดยพื้นฐานแล้วราคาทั้งหมดที่ต้องใช้ในการยกระดับหนึ่งขั้นโดยใช้วัสดุระดับสร้างฐานที่ราคาต่ำที่สุดก็ต้องใช้หินวิญญาณ 3-5 หมื่นก้อน หากเปลี่ยนเป็นวัสดุราคาสูงอย่างกิ้งก่าทะเลระดับสร้างฐานของเจ้ายกระดับหนึ่งขั้นอย่างน้อยก็ต้องใช้หินวิญญาณ 150,000 ก้อนขึ้นไปซึ่งข้าไม่มีความสามารถหลอมมันได้แล้วหากระดับสูงยิ่งกว่านั้นก็จะเป็นมูลค่ามหาศาล ดังนั้นที่จะยกระดับเรือใหญ่เวทเจ้าต้องหาเงินแล้วสวีชิง นอกจากนั้นเหตุที่เรือใหญ่เวทระดับสร้างฐานน่าตื่นตะลึงก็เพราะหลังจากที่ถึงขั้น8แล้วก็จะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับสภาวะแสงนภาเพียงแต่ประโยชน์ของมันคือควบคุมสภาวะแสงนภาของฝ่ายศัตรูและยิ่งวัสดุของเรือดีมากเท่าไหร่ ผลของการควบคุมก็จะมากขึ้นเท่านั้น สวีชิงฟังถึงตรงนี้จิตใจก็ตื่นตะลึง ก่อนหน้านี้นายกองเปิดสภาวะแสงนภาก็ทำให้ความร้อนรุ่มของเขารุนแรงตอนนี้ได้ยินพลานุภาพของเรือใหญ่เวทในดวงตาของเขาก็ฉายประกายวาววับออกมา อึ้งเลยละสิไม่อย่างนั้นทำไมผู้บำเพ็ญยอดเขาที่7พอถึงระดับสร้างฐานแล้วจะยังคงพยายามยกระดับเรือเวทของตัวเองกันเล่าเจ้าต้องรู้ว่าพวกเรายอดเขาที่7ถูกคนข้างนอกเรียกว่าผู้บำเพ็ญเรือนะจางซานหัวเราะพลางเอ่ย แล้วก็ยังคำนึงถึงว่าเรือเวทของเจ้าเมื่อครั้งที่แล้วเสียหายไปครึ่งหนึ่ง ดังนั้นครั้งนี้ในด้านความแข็งแกร่งและการป้องกันข้าก็ได้เพิ่มไปอีกไม่น้อย ตอนนี้เรือใหญ่เวทของเจ้าลำนี้ไร้กาจกว่าก่อนหน้านี้มากโขเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเดินสมุทรบินดำน้ำล้วนแต่สำแดงพลังน่าตื่นตะลึงออกมาได้ทั้งนั้น สุดท้ายข้ายังเพิ่มเกราะชั้นนอกให้เรือเวทของเจ้าลำนี้อีกชั้นหนึ่งแรงบันดาลใจมาจากคราบกิ้งก่าทะเลเรือเวทของเจ้าเมื่อเจอกับการโจมตีที่ไม่อาจหักล้างได้เกราะชั้นนอกก็จะระเบิดออกเป็นเศษซากประดุจนางฟ้าโปรยดอกไม้ดูแล้วอยากให้น่าสังเวชเท่าใดก็น่าสังเวชได้เท่านั้นแบบนี้คนอื่นก็คงเสียดายพลังเวทไม่ลงมือเป็นครั้งที่สองแล้ว แต่ความจริงแล้วมันสามารถประกอบขึ้นใหม่ได้เพียงเสี้ยวนึกคิดแต่ทักษะนี้ตอนนี้ข้ายังไม่ชำนาญนัก ดังนั้นจะทำหลายครั้งไม่ได้ข้าลองวิเคราะห์ดูแล้วเรือของเจ้าลำนี้สามารถทนการแยกส่วนแล้วประกอบใหม่ได้สองครั้ง ถึงตอนนั้นไม่ว่าเจ้าจะแกล้งตายหรือจะโจมตีกลับล้วนแต่เหนือความคาดหมายทั้งสิ้น สวีชิงมองจางซานพลางมองเรือใหญ่เวทของตัวเองเขาสัมผัสได้ว่าจางซานทุ่มเทกายใจเพื่อช่วยตนหลอมเรือจริงๆเรื่องนี้ในสภาพแวดล้อมอย่างสำนักเจ็ดเนตรโลหิตแบบนี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่านัก สวีชิงประสานหมัดโค้งคานวสุดตัว ขอบคุณศิษย์พี่จางซานมากขอรับ เกรงใจอะไรข้าก็ลงทุนเหมือนกัน ตอนนี้ดูเจ้ากับนายกองข้าเลือกลงทุนถูกแล้ว ดังนั้นก็หวังว่าความเป็นไปได้ที่พวกเจ้ามีชีวิตรอดจะมากหน่อยในเมื่อข้ารู้สึกว่าพวกเจ้าสองคนบ้าระห่ำมากแต่ข้าก็คิดว่านายกองน่าจะตายเร็วกว่าเจ้าจางซานถอนหายใจ สวีชิงลังเลเล็กน้อยก่อนจะถามว่า วัตถุดิบทำโลงที่เตรียมให้นายกองยังอยู่ในเรือใหญ่เวทหรือไม่ไอรีนโนเวล อยู่สินั่นมันของดีเชียวนะครั้งที่แล้วเสียหายไปเล็กน้อยที่เหลืออยู่จะสิ้นเปลืองไม่ได้จางซานกระแอมเล็กน้อยยิ้มพลางมองสวีชิง สวีชิงไม่พูดอะไรประสานหมัดคารวะอีกครั้งหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เอาหินวิญญาณ20,000 ก้อนออกมาแล้วยื่นไปให้ จางซานก็ไม่เกรงใจการหลอมครั้งนี้วัตถุดิบที่เขาใช้ไม่ได้มีแค่ของพวกนี้หลังจากเก็บลงไปก็โบกมือให้สวีชิงก่อนที่ทั้งสองคนแยกย้ายกันไป สวีชิงเก็บเรือใหญ่เวทของตัวเองลงไปมองมหาสมุทรที่อยู่ไกลๆในใจเต็มไปด้วยความวาดหวัง พรุ่งนี้เมื่อฟ้าสางก็เดินเรือออกทะเลทันทีหลังจากที่สวีชิงตัดสินใจแน่วแน่แล้วก็ไปจากกรมขนส่งระหว่างทางในใจก็คำนวณหินวิญญาณของตัวเอง ระดับสร้างฐานมีค่าใช้จ่ายมากมายเหลือเกิน ตอนนี้ในกระเป๋าก็เหมือนว่าจะเหลือหินวิญญาณไม่ถึง50,000 ก้อนแล้วแล้วก็มีตะเกียงดับวิญญาณต้องรีบขายออกไปถ้าขายไปได้ก็จะรวยแล้ว สวีชิงระหว่างครุ่นคิดก็บินมุ่งหน้าไปยังยอดเขาที่7ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วผู้คนสัญจรไปมาในเมืองหลักไม่มีแล้วดูแล้วว่างโล่งมีเพียงจิตชั่วร้ายในค่ำคืนที่แผ่ลามไประหว่างลูกศิษย์ล่างเขาด้วยกันเอง แต่ว่าเรื่องพวกนี้ตอนนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับสวีชิงลำพังเพียงแค่ฆ่าคนร้ายประกาศจับไม่เพียงพอต่อความต้องการของเขาแล้วทว่าร่างของเขาในยามที่อยู่กลางเมืองหลักจู่ๆก็หยุดชะงักกลางอากาศ สวีชิงก้มหน้ามองคนที่นอนอยู่บนถนนว่างโล่งข้างล่าง นั่นเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งสวมชุดคลุมยาวสีเทาในนั้นมีชุดหนังสุนัขสวมทับเอาไว้เลือดอาบย้อมเสื้อหนังซึมไปบนชุดนักพรตมองเห็นที่ท้องเหมือนมีบาดแผลที่ถึงแก่ชีวิตอยู่ ส่วนร่างที่เผยออกมาก็เต็มไปด้วยรอยแผลเหมือนจะผ่านการทำร้ายอย่างแสนสาหัสมา โดยเฉพาะมือทั้งสองข้างเล็บทุกเล็บถูกถอดออกนอกจากนี้ฟันที่เหมือนใบเลื่อยคู่นั้นยังถูกถอนออกไปด้วย เป็นเจ้าใบนั่นเอง ตอนนี้เขาบาดเจ็บสาหัสไปทั่วทั้งร่างลมหายใจรวยรินหน้าอกมีป้ายฐานะวางเอาไว้อยู่แต้มอุทิศบนนั้นไม่เหลือแล้วคำนวณจากเวลาน่ากลัวว่าทันทีที่ฟ้าสว่างก็จะเป็นเวลาที่เขาถูกค่ายกลเจ็ดเนตรโลหิตสังหาร สวีชิงมองเจ้าใบจากกลางอากาศเดินลงมาอย่างเงียบงันมายืนอยู่ข้างเด็กหนุ่มใบพลางก้มหน้ามองอีกฝ่าย เจ้าใบตอนนี้อยู่ในขั้นวิกฤตทั้งคนนอนอยู่ตรงนั้นเหมือนว่าไม่ต้องรอให้ถึงเช้าก็จะตายแล้วกระเป๋าในตัวก็ไม่มีเรือเวทก็ถูกคนชิงเอาไปแล้ว วิธีการทำให้อีกฝ่ายใกล้ตายและวางป้ายฐานะไว้บนหน้าอกสวีชิงรู้เป็นอย่างดีว่าเป็นวิธีของคนล่างเขาที่ใช้เป็นประจำโดยปกติแล้วล้วนใช้วิธีนี้แก้แค้น เห็นได้ชัดว่าเป็นเจ้าไม่ปกติในกรมปราบพิฆาตโหดเหี้ยมเกินไป ดังนั้นแล้วจึงถูกคนใช้วิธีนี้ลงมือแก้แค้น สวีชิงตอนนี้มองเจ้าไม่นึกถึงตอนที่อีกฝ่ายมอบนักโทษประกาศจับกับตัวเองและการสะกดรอยตามของอีกฝ่ายเมื่อครั้งหลังการแข่งขันครั้งใหญ่สิ้นสุดวันนั้นและการเตือนเรื่องเงาประโยคนั้นด้วยดนด หน้าหลังจากนั้นสวีชิงก็หยิบป้ายฐานะของเจ้าใบขึ้นมาแล้วโอนแต้มอุทิศจำนวนหนึ่งก้อนหินวิญญาณไป จากนั้นก็บีบปากที่เลือดเนื้อเละเทะของเจ้าใบแล้วโยนลูกกลอนลงไปเม็ดหนึ่ง ทำเรื่องพวกนี้เรียบร้อยสวีชิงก็คว้าเสื้อของเจ้าใบลากจากไปเมื่อถึงที่พักอาศัยที่เหมือนรังสุนัขของอีกฝ่ายที่เขาเคยไปในครั้งนั้นสวีชิงก็โยนเจ้าใบเข้าไป จากนั้นก็หมุนตัวไปจากที่นี่ เขาทำเรื่องพวกนี้ได้ในโลกาวินาศเช่นนี้ก็นับว่าทำดีมีเมตตาที่สุดแล้วทว่าเป็นตายสุดแล้วแต่โชคชะตามีชีวิตรอดต่อไปได้หรือไม่ก็สุดแต่บุญวาสนาของเจ้าไปแล้ว สวีชิงไปแล้วเขารู้ว่าเจ้าไปฟื้นตั้งแต่ระหว่างทางแล้วแต่ไม่ได้สนใจ ตอนนี้หลังจากที่เขาจะไปเด็กหนุ่มใบ้ก็ลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากร่างกายสั่นสถานรุนแรงจับจ้องร่างที่จากไปไกลของสวีชิงนานหลังจากนั้นดวงตาทั้งสองก็ปิดลงอีกครั้งร่างขดกลม สวีชิงกลับมาถึงยอดเขาที่7ในตอนที่เขาเห็นถ้ำของตัวเองมาจากที่ไกลๆใต้แสงจันทร์เขาก็สังเกตเห็นที่นอกถ้ำข้างหน้าผามีเงาร่างที่คุ้นเคยร่างหนึ่งนั่งอยู่ เป็นหงเหยียนนั่นเอง เขานั่งอยู่บนหน้าผาสองขาแกว่งไกวไปมามือถือไข่ใบหนึ่งกำลังโคลงสีสะดื่มอย่างอร็ดอร่อยหลังจากสังเกตเห็นเงาร่างของสวีชิงบินมาจากท้องฟ้าหงเหยียนก็ตาเป็นประกายรีบกวักมือทันที ฮ่าฮ่าในที่สุดเจ้าก็กลับมาเสียทีข้ารอเจ้าอยู่ตั้งนานแล้วหงเหยียนพูดพลางหยิบไข่ออกมาจากอกเสื้อแล้วโยนไป สวีชิงรับเอาไว้ลอยแต่มาข้างกายเขาไม่มีท่าทีที่แตกต่างจากแต่ก่อนเพราะตัวเองเป็นผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานแล้วแต่อย่างใดนั่งลงมาเหมือนกันเจาะไข่แล้วดื่มอีกหนึ่ง ก็ยังคงเป็นรสชาตินั้น เมื่อวานข้าได้ยินคนบอกว่าเจ้าทะลวงระดับสร้างฐานแล้ววันนี้ก็เลยมาดูเจ้าเสียหน่อยเป็นอย่างไรข้าสุดยอดไปเลยใช่ไหมยอดเขาที่7นี้ตอนนี้ข้าอยากขึ้นเขาก็ขึ้นค่ายกลขวางข้าไม่ได้หวงเหยียนเอ่ยอย่างได้ใจ องค์หญิงสองดีกับเจ้าจริงๆสวีชิงยิ้มน้อยๆสำหรับหงเหยียนความรู้สึกดีๆของเขามีมากในใจของเขาหากคนที่ได้เจอในยอดเขาที่7เหล่านี้บอกว่าเป็นสหายที่แท้จริงหงเหยียนน่ะเป็นหนึ่งในนั้น พูดถึงองค์หญิงสองเจ้าอ้วนน้อยก็ตกอย่างฮึกเหิมขึ้นมาทันทีจนมีตุบๆดังออกมา นั่นมันแน่อยู่แล้วข้าจะบอกเจ้าให้นะสวีชิงศิษย์พี่หญิงดีกับข้ามากและยังมอบป้ายให้ข้าป้ายหนึ่งด้วยข้ามาหานางได้ทุกเวลา สวีชิงยิ้มดื่มไข่ต่อ พวกเขาทั้งสองยังคงเหมือนตอนอยู่ที่ท่าเรือ79ในอดีตสวีชิงส่วนมากลัวนั่งฟังส่วนหงเหยียนนั้นก็บอกเล่าไม่หยุดว่าศิษย์พี่หญิงดีกับเขาอย่างไรภายใต้แสงจันทร์เช่นนี้เอง จวบจนหลังจากนั้นครึ่งชั่วยามหงเหยียนก็ลุกขึ้นปัดฝุ่นที่ก้นและยิ้มพูดกับสวีชิง จริงสิสวีชิงครั้งที่นี้ข้ามายังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งข้าได้ยินมาว่าเจ้าเอาตะเกียงดับวิญญาณของเผ่าเมื่อไปเจ้าจะขายให้ข้าหรือไม่ข้าคิดว่าจะมอบให้กับศิษย์พี่หญิง ระหว่างสหายข้าก็ไม่เอาเปรียบเจ้าข้าซื้อด้วยหินวิญญาณ500,000ก้อนแต่ว่าตอนนี้ข้ามีไม่มากขนาดนั้นต้องใช้เวลา1 เดือนเพื่อรวมให้ครบหากเจ้าตกลงพวกเราก็ตกลงกันตามนี้หงเหยียนมองสวีชิงอย่างวาดหวัง สวีชิงคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พยักหน้าตกลง หงเหยียนได้ยินดังนั้นก็ดีใจมากก่อนจากเขาเหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้สีหน้าเปลี่ยนมาเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อยเอ่ยเสียงต่ำทุ้มว่า สวีชิงข้าได้ยินศิษย์พี่บอกว่าช่วงนี้สำนักจะมีเรื่องใหญ่ ศึกเผ่าเงือกวันนั้นพลังบำเพ็ญของบรรพจารย์เจ็ดเนตรโลหิตทะลวงขั้นสังหารบุกไปประกาศศักดาในเผ่าสิงซ่าสมุทรเรื่องนี้น่ากลัวว่าจะมีเรื่องตามมาในเมื่อพลังบำเพ็ญไม่เหมือนกันแล้วโครงสร้างเขตทะเลจะต้องแบ่งใหม่ ไม่แน่ว่าอาจเกิดสงครามขึ้นนี่เป็นเรื่องที่ดีสงครามทุกครั้งเหมือนกับการแข่งขันครั้งใหญ่ล้วนแต่เป็นโอกาสที่ทุกคนจะร่ำรวยเพียงแต่อันตรายยิ่งขึ้นก็เท่านั้นแต่ผลเก็บเกี่ยวก็ได้มากกว่าเช่นกันหงเหยียนพูดจบก็เอ่ยลาจากไป สวีชิงมองเงาแผ่นหลังหงเหยียนแล้วมองไปทางทะเลก่อนจะหรี่ตาลง สงครามหรือ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก